สวัสดีค่ะ เปลวนะคะ วันนี้จะชวนมาเล่น ช่วงล่างกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาปั้นก้นและลดต้นขาไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกท่าจะเป็นท่าที่ทำบนเสื่อนะคะ วันนี้ ไม่ต้องมีอุปกรณ์นะคะ เราจะ burn ขาทีละข้างคือเล่นทีละข้างให้แบบใช้กล้ามเนื้อแบบเต็ม limit เลยนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำกับขาอีกข้างหนึ่ง รับรองว่าวันนี้เล่นเสร็จแล้วพรุ่งนี้ ปวดทั้งก้นปวดทั้งต้นขาแน่นอน แต่รับรองว่าถ้าทำบ่อยๆนะคะทำเป็นประจำอาทิตย์ละสัก3วันนะ ได้ผลแน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันเลยเปลจะจับเวลานะคะ เราจะเล่นท่าละ1นาทีเต็มต่อเนื่องโดยที่ไม่หยุดเลยนะคะ โอเคนะคะ จะเริ่มแล้วนะ อยู่ในท่า นี้นะคะก็คือไหล่กับฝ่ามืออยู่ในระดับเดียวกัน เข่ากับสะโพกอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ เอานะ เริ่มนะท่าแรกนะคะ ยกขึ้นไป เฟล็กปลายเท้านะคะ งอปลายเท้าแล้วก็ยกขึ้นไปเตะขึ้นไปให้สุดนะคะ ให้สุด แล้วก็เกร็งสะโพกไว้นะคะ เกร็งสะโพกไว้1นาทีเต็มนะคะ แขม่วหน้าท้องไปด้วยนะคะ หายใจเข้าออกปกติ ยกให้สูงที่สุดนะคะ เกร็งปลายเท้าไว้ เกร็งสะโพก ยกให้สูงที่สุดนะคะ ยกไปเรื่อยๆนะ เมื่อยนิดนึง แต่รับรองว่า ได้ผลแน่นอนนะคะ อีก15วิค่ะ ก้นเนี่ยจริงๆเป็นกล้ามเนื้อล้วนๆ เพราะฉะนั้นเราบิวได้นะ เราบิวได้ ท่าต่อไปนะคะ ยกขาขึ้นลงแบบนี้นะ ยกขึ้นยกลงเตะไปให้สูงที่สุดนะคะ เท่าที่จะสูงได้นะ เราจะเล่นทีละข้างอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเมื่อยนิดนึงนะคะ จะเมื่อยนิดนึง คือจะเบิร์นขาข้างหนึ่งไปให้แบบสุดๆก่อน แล้วก็ค่อยสลับไปเล่นกับขาอีกข้างหนึ่งนะคะ อีก20วิค่ะ ใครอยากมีก้นสวยอยากมีขาที่ เรียวสวยกระชับนะคะ วันนี้เลยค่ะ รับรองได้ผลแน่นอนนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วย ท่าต่อไปนะคะ ลงมาที่ ข้อศอกนะคะ แล้วก็เตะเหมือนเดิม เตะให้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้นะ เตะเข้าไป เตะให้สูง เกร็งกล้ามเนื้อสะโพกไว้ เหนื่อยไปด้วยกันนะคะวันนี้ นะ ถ้าไม่เมื่อย ไม่ได้ผลอย่างที่เปลย้ำทุกครั้งนะคะ ออกกำลังกายมันต้อง challenge ตัวเองนะ มันต้องยากนิดนึง ถ้าเล่นแล้วรู้สึกชิวๆอ่ะ กล้ามเนื้อเราไม่พัฒนานะคะ เราต้องเล่นให้หนักนิดนึง ให้ฝืนตัวเองนิดนึงนะ แต่ฝืนแบบที่เรารู้ตัวว่าเราไม่ได้บาดเจ็บอะเพียงแต่มันเมื่อยอะ อีก10วินะคะ 9 8 7 6 5 4 อ่ะ 1 ท่าต่อไปนะคะ เตะขึ้นไปข้างๆอย่างนี้นะคะ ไฟไฮแดรนต์นะคะ ยก ขาให้ได้สูงที่สุด ท่านี้นะดีมาก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ จะรู้สึกที่เอวด้วย ได้บริหารเอวไปด้วย แล้วก็เน้นช่วงสะโพก แล้วก็ต้นขาด้านข้างนะคะ สู้ๆนะ เหนื่อยนิดนึง วันนี้ไปเล่นน่ะร้อนมากเลยอะว่า มันไม่ได้เปิดแอร์ไง เวลาเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วเราจะไม่เปิดแอร์เพราะเนี่ยเหงื่อเราจะเยอะมาก sport bra นี่แบบคือเปียกเปียกเลยอะค่ะ เปียกชุ่มเหมือนเอาไปแบบชุบน้ำมาเลยอะ ท่าต่อไปนะคะ cross kick เอาข้อเข่ามาอยู่ อีกข้างหนึ่งของเข่าที่วางกับพื้นแล้วก็ kick นะคะ cross kick ไขว้ เตะ ไขว้ เตะ ไขว้ เตะนะคะ อย่างนี้นะคะ เตะ อีกครึ่งทาง 30 วิแล้ว อดทนหน่อย จริงๆมันจะไม่ได้เมื่อยเฉพาะขาที่เราเล่นนะ ขาที่ ติดอยู่กับพื้นเองก็เมื่อย เพราะมันต้องช่วย stabilize นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเล่นพวกนี้บางทีอ่ะ ขาที่อยู่กับพื้นอ่ะ เมื่อยกว่าขาที่เล่นอีกนะ อีกหนึ่งครั้ง เย้ ท่าต่อมานะคะท่าเรนโบว์เล็กนะคะ ขาไปด้านข้างของเสื่ออีกด้านหนึ่งแล้วก็ยกแล้วก็มาด้านข้างของเสื่ออีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะอย่างเงี้ยนะปึ๊บ ปึ๊บ ท่านี้นะคะก็ จะได้เอวด้วยเช่นกันนอกจากได้ขาได้ก้นแน่นอนแล้วได้ก้นด้านข้างได้ขาด้านข้าง จะผสมได้เอวไปด้วยนะคะ ตอนนี้เหงื่อมันเริ่มแบบ ซึมอย่างแรงแล้ว เพราะอย่างที่บอกตอนนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ12 พฤษภา ร้อนมากๆเลยอากาศเมืองไทย ไม่รู้ดิฉันทนได้ไงนะเล่นแบบไม่เปิดแอร์ แต่ว่าได้เหงื่อดีจริงๆบางคนอาจจะบอกว่า ไม่เล่นก็เหงื่อออกแล้วแล้วคิดดูดิ ว่าออกกำลังกายไปด้วยเหงื่อมันจะออกขนาดไหน อ่ะมาท่าสุดท้ายของขาข้างนี้นะคะ ท่าหมุนขานะคะ จะหมุนไปใน direction ไหนก็ได้หมุนนะคะขาไม่ตกนะ หมุนไป1 นาทีเต็มนะคะ หมุนแล้วก็เกร็งสะโพกไปด้วย เกร็งสะโพกไปด้วยนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะ เหงื่อเข้าตาดิฉันแล้วค่ะตอนนี้ อย่าท้อนะอย่าท้อ ออกกำลังกายนะคะต้องสม่ำเสมอ แล้วก็ อดทนนิดนึงโดยเฉพาะช่วงที่เราเริ่มเล่นใหม่ๆเราจะรู้สึกว่ามันยากยาก แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นไง8 7 5 4 3 2 1อ่ะ มาเล่นกับขาอีกข้างนึงนะคะท่าเหมือนเดิมเลย ยกเฟล็กขาแล้วก็เตะนะคะ ปกติเวลาไปออกกำลังกายมันก็จะมัดผมแหละ แต่ว่าเวลาถ่ายไม่รู้สึกว่าตัวเองเวลามัดผมแล้วไม่ค่อยสวย <laughs> แต่เวลาออกจริงๆนี่คือแบบนางเพิงเลยก็คือจะมัดผมแหละ เหงื่อออกเยอะมาก เกร็งขาไว้นะคะยกให้ได้สุดนะยกไปให้สุด เราจะได้สะโพกเต็มๆนะคะแล้วก็ได้เส้นใต้ขา เส้นใต้ขาสำคัญมากสำหรับการบริหารก้นเพราะว่ามันจะช่วยยกก้นเราให้ยกขึ้น ให้ไม่ย้อยไง ถ้าอยากก้นไม่ย้อยก็ต้องเล่นท่านี้นะคะ จะเสร็จแล้ว ครั้งสุดท้าย ท่าต่อมา ยกขึ้นนะคะ เหงื่อดิฉันหยดลงเสื่อแล้วค่ะ นี่ขนาดไม่ได้ cardio นะ ยังเหนื่อยขนาดนี้ ไม่ใช่สิ ไม่เหนื่อยนะร้อนแต่ว่าขานี่ปวดมากนะคะ โดยเฉพาะขานี้ที่เราใช้ stabilize ซึ่งมันปวดมาก่อนหน้านี้แล้วอะเรากลับมาเล่นอีกมันจะขาข้างนี้จะรู้สึกว่าเมื่อยเร็วกว่าขาข้างแรกนิดนึงเป็นเรื่องปกตินะคะ เกินครึ่งทางแล้วค่ะ เตะไปให้สูงที่สุดนะ เตะไปให้สูงที่สุด อีก10วิ สู้สู้สู้ไปด้วยกันนะคะนี่เราเล่นเราถ่ายสดนะเราไม่มีตัดต่อเพราะฉะนั้นเหนื่อยด้วยกันจริงๆมาท่าต่อมา ลงมาที่เอาศอกติดพื้นนะคะเตะขึ้นไปให้สูงเหมือนเดิม เตะไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่เตะไปเรื่อยเตะระหว่างเตะเกร็งขาไว้ด้วย เราจะได้ใช้กล้ามเนื้ออย่างเต็มที่นะคะ เต็มแม็กของมันนะ คือการเล่นทีละขาเนี่ยให้ครบทุกท่าเนี่ย มันดีกว่าเล่นสลับข้างไปสลับข้างมาเพราะว่า มันจะได้แบบทำให้ขาข้างหนึ่งอ่ะมันเรียกว่าใช้งานแบบ เบิร์นแบบเต็มที่อ่ะ จะรู้สึกเลยว่ากว่าจะจบ เซตหนึ่งของขาข้างหนึ่งมันรวดร้าวมาก ใกล้แล้วค่ะ มาค่ะ ไฟไฮแดรนต์นะคะ ยกไปให้สูงที่สุดนะคะ ยกไปข้างๆนะ เขม่าหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ เบลเคยเล่าใช่ไหมว่าเบลเคยไป ซื้อกางเกงในนะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้ออกกำลังกายเยอะขนาดนี้นะ แล้วคนขายก็บอกว่า ทำไมพี่ก้นย้อยจัง นับจากวันนั้นโมโหมาก เล่นก้นแบบ แล้วก็บอกในใจว่า เธอจะไม่ได้มี โอกาสพูดคำนั้นอีกเพราะว่าก้นฉันจะไม่ย้อยแล้วฉันจะออกกำลังกายให้ก้นฉัน firm นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เปลเอง ในวัย 45 แล้วนะ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็หุ่นยังฟิตไม่แพ้เด็ก 25 นะคะ 2 1 อ่ะ ท่า cross kick cross kick เอาเข่าไปแตะด้านข้างของเข่าอีกข้างหนึ่งแล้วก็เตะนะคะ เข่าข้ามไปเตะ แตะเข่าอีกข้างหนึ่งแล้วก็เตะคือ cross เข่าอีกข้างหนึ่งก็เตะไปข้างๆนะคะ ทนหน่อยนะ เนี่ยคิดดูดิถ้าเกิดอายุน้อยกว่าเปลอีกอะเปล45 ปีเนี้ยแล้วสมมติ อาจจะเป็นน้องๆที่มาดูวิดีโอนี้แล้วแบบเฮ้ยเพิ่งแบบ20ต้นๆ30ต้นๆ30กลางๆพี่ทำได้น้องก็ทำได้นะคะ หรือเพื่อนๆที่ รุ่นเดียวกันนะคะ40บวกบวกเหมือนกัน ก็เช่นกันนะคะ เปลทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ครั้งสุดท้าย อ่ะ ต่อมาท่าเรนโบว์เล็กนะคะ แตะไปข้างนอกนอกเสื่อแตะไปนอกเสื่ออีกข้างหนึ่ง สลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ จริงๆเซตนี้ดีมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่า มันช่วยบริหารก้นทุกส่วนนะคะแล้วก็ จะรู้สึกที่เอวด้วยในคืนวันรุ่งขึ้นหลังจากเล่นว่าเฮ้ยเอวมันตึงๆว่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้หลายส่วนมากนะคะ ขาเนี่ยได้เต็มๆสะโพกเนี่ยก้นเนี่ยได้เต็มๆนะคะ ตอนนี้เป็นอายุ45แต่เป็น หุ่นยังฟิตได้ขนาดนี้เพราะว่า ก็เนี่ยแหละค่ะออกกำลังกายทุกวันออกที่บ้านเล่นที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ บางท่าก็ใช้เวทบางท่าก็ไม่ใช้เวทก็จะสลับกันไปนะคะ เล่นเวทบ้างเล่น bodyweight บ้าง อ่ะ ท่าสุดท้ายของขานี้นะคะ หมุนขาค่ะ แต่ท่าสุดท้ายของขานี้แต่เรายังไม่จบเพราะว่าจบท่านี้เราจะไปเล่นที่เสื่อนอนลงที่เสื่อแล้วก็เล่นที่ ท่าสะพานกันต่อนะคะ ในอาทิตย์หนึ่งเบลก็จะพยายามออกกำลังกายให้ได้หลายแบบทั้ง cardio นะคะ ทั้ง HIIT training ทั้ง weight นะคะ เน้นทั้งแขนทั้งขาหน้าท้องนะคะ คือพยายามหนึ่งอาทิตย์พยายามแบบเล่นให้ได้ทุกส่วนของร่างกาย อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ มันจะได้ผลมากกว่าที่จะพยายามไปเน้นส่วนใดส่วนหนึ่ง นะคะ ถ้าเราต้องการจะลดส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมันลดไม่ได้มันต้องลดทั้งตัวเพราะฉะนั้น cardio หรือว่าพวก HIIT training เนี่ย สำคัญมาก เสร็จขาสองข้างมาที่พื้นนะคะ เราจะเล่นท่าสะพานกันนะคะ ยกขึ้น ยกลง พยายามให้ส้นเท้าใกล้กับสะโพกให้มากที่สุดนะคะ ยกขึ้น ยกลง ก้นแตะพื้นแล้วก็รีบยกขึ้นเลย ก้นแตะยกขึ้นยกให้ได้สูงที่สุดนะคะ เขม่วหน้าท้องไปด้วย ยกให้ได้สูงที่สุด อย่าท้อ ท่านี้ดีมากๆในการบริหารก้นนะคะ รวมทั้ง ขาด้านในที่บางคนมีปัญหาพวกขาเบียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านี้จะช่วยได้มากเลยนะ เหลืออีก8วิเองค่ะ สู้ๆนะคะ ใกล้ละ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นท่าต่อไปนะ ท่าต่อไปจะหนักขึ้นนิดนึง คราวนี้ยกขาข้างหนึ่งข้างขวาหรือซ้ายก็ได้นะคะ พยายามให้ขาตรงที่สุดนะคะ เหยียดปลายเท้าแล้วก็ยกขึ้น ก้นไม่ตกนะ ก้นยังสูงอยู่นะ ยกขึ้นไปให้ได้สุด ให้ได้เต็มที่นะคะ เท่าที่เราจะ ได้ แต่ว่าพยายามให้ได้สูงที่สุดนะคะ ทนนิดนึง ท่านี้จะหนักนิดนึงนะ แต่ว่าไม่หนักก็ไม่ได้ผลใช่ไหม ยิ่งรู้สึกเมื่อยเท่าไหร่อ่ะ นั่นแหละแปลว่าร่างกายคุณกำลัง พัฒนาขึ้น แล้วทำไปเรื่อยๆมันจะเมื่อยน้อยลงเรื่อยๆ แล้วเล่นได้นานขึ้นเรื่อยๆ อีก16วิค่ะ แล้วเราก็จะไปเล่นกับขาอีกข้างหนึ่งนะ 8 7 เตรียมตัวสลับไปขาอีกข้างหนึ่ง ขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เหยียดไปตรงๆเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ขึ้นลงเหมือนเดิม เกร็งปลายเท้าไว้นะคะ ขา เปลเองก็ขาไม่ตรงนะ ขางอหน่อยไม่เป็นไร คือมันขึ้นอยู่กับความ เรียกว่าไงอะ flexible ของร่างกาย แต่คนร่างกาย <laughs> ตัวเองอะ ก็ยังไม่ได้ flexible มาก คือ เปลไม่ได้เป็นสายโยคะนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเราเล่นเวทมากบางทีร่างกายเราก็จะแบบ ไม่ได้ยืดหยุ่นมากนะ แต่ว่าเบลก็พยายามที่จะ stretching หลังออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ อีก15วิค่ะ โอ้ เบิร์นมาก สู้ๆนะ มาท่าต่อไปนะคะ ท่าที่แล้วเราเอาขาไว้ติดสะโพกใช่ไหมท่านี้ยืดขาออกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ยกขึ้นยกลงเหมือนเดิมนะคะ เหยียดขาออกไปให้ได้เต็มที่ที่เรารู้สึกว่า comfortable สำหรับเรา ท่านี้จะเน้นที่เส้นใต้ขา ซึ่งช่วยยกสะโพกเราให้ไม่ย้อยนะคะ ขึ้นลงเหมือนเดิมนะคะ ท่านี้เช่นกันนะคะ มันจะหนักนิดนึง แต่ว่ามันจะได้ผลกับเนี่ยใต้ขาเนี่ย เส้นตรงเนี้ย อันนี้จะทาเก็ตตรงนั้นเต็มๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออกปกติตอนนี้เราหายใจแรงมาก เพราะว่าเหนื่อยและร้อนร้อน ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ยกขาข้างไหนก่อนก็ได้ ลงเฟล็ก ขึ้นเหยียด ลง ขึ้น ขาอีกข้างนึงยกไว้นะ ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น เกร็งเท้าไว้นะคะ เกร็งปลายเท้าไว้นะคะ ทั้งเวลาขึ้นและเวลาลงนะ จะได้ผล มากขึ้นนะคะ เหลืออีก เกินครึ่งทางแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ว เราเล่นข้างนี้เสร็จแล้วก็อีกข้างหนึ่ง เราก็จบแล้วนะวันนี้แป๊บเดียวเองเห็นไหม แต่ว่าขาจะเบิร์นมาก สลับมาขาข้างนึงเลยค่ะ ลง ขึ้น ลงเฟกขา งอส้นเท้า ขึ้นเหยียดปลายเท้า ลงงอส้นเท้า ขึ้นเหยียดปลายเท้าอย่างนี้นะคะ ข้างนี้ยกไว้นะ ไม่แตะพื้นนะ ทนหน่อยนะ สุดท้ายแล้ว เขาดาวแล้วค่ะ อีก 20 วิค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว คิดดูเล่นเสร็จแล้วก้นจะสวยขนาดไหนนะคะ ต้องเล่นเป็นประจำด้วยนะ ไม่ใช่เล่นครั้งเดียวจะสวยเลยนะ ออกกำลังกายต้องใช้เวลานะคะ กว่าจะเห็นผลนะ ไม่ใช่ง่ายๆไม่อยากจะหลอกว่ามันง่าย เพราะจริงมันไม่ง่าย เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ สุดยอดมากนะคะ เข้ามาใกล้นิดหนึ่ง เขาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เหงื่อดิฉันแบบเป็นน้ำเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้สำหรับการบริหาร ก้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะ การออกกำลังกายต้องใช้เวลานะ กว่าจะเห็นผลต้องมีวินัยและเล่นอย่างสม่ำเสมอนะคะ พยายาม วันนี้เราเน้นที่ขากับก้นก็จริงแต่ว่าใน1อาทิตย์นะคะ อย่างที่ไปบอกพยายามเล่นให้ได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ total body เพราะว่า เราจะลดน้ำหนัก เราจะลดสัดส่วนเฉพาะส่วนอ่ะ มันไม่ได้ เราต้อง flush ไขมันออกทั้งตัวก่อนด้วย cardio หรือว่าพวก HIIT training ที่มันเป็น cardio เนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะเป็น cardio ที่หนัก เน้น heart rate สูงปี๊ดนะคะ พยายามเอาไขมันออกก่อนแล้วก็ พร้อมๆกันอย่างเช่นสัปดาห์หนึ่งมาเล่น cardio 3 วัน 4 วัน วันที่เหลือก็อาจจะมาเล่นหน้าท้องเล่นก้นเล่นขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ พยายามเล่นให้ได้ออกกำลังกายในหลายรูปแบบ และเน้นให้ได้ทุกส่วนในร่างกายก็จะเห็นผลที่ดีเห็นผลที่ถาวรมากขึ้นนะคะ เพราะผอมกับลีนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ผอมอาจจะมีไขมันแทรกอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ลีนเนี่ยคือลีนไขมันออกไปแล้วร่างกายมีแต่กล้ามเนื้อมีไขมันน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย การลีนเนี่ยมันจะทำให้เราผอมแบบคงทนถาวรและผอมแบบมีคุณภาพมากกว่า <laughs> ไม่พูดมากแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันเป็นกำลังใจโดยการ follow ช่องนะคะ ถ้ายังไม่ follow แล้วก็ กดคอมเมนต์ ไม่ใช่ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เมนต์ แชร์ love นะคะไลค์จะปลื้มมากๆ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ